สวัสดีค่ะทุกคน Gemini Tarot นะคะ ดูดวงกับหมอซีนะคะ ก็ โอเค วันนี้นะคะมี Pick a Deck มาให้เล่นกันแล้วนะคะ ก็ซีห่างหายไปวันสองวันเนี่ยเพราะว่า อะไรนะแบบงานประจำที่ซีทำอยู่ที่ซีทำงานอยู่งานธุรกิจส่วนตัวค่ะ มันก็คนเยอะใช่ไหมแล้วทีนี้ก็มีแบบคิวดูดวงคิวแบบโทรอะไรเงี้ยมันก็เลยแน่นใช่ปะ นั่นแหละเลยทำให้แบบทำคลิปน้อยลงนะคะ ก็พยายามมาอัพคลิปให้บ่อยๆนะคะ ก็วันนี้มาอีกแล้วนะคะ คลิปที่ทุกคนแบบ เรียกร้องกันบ่อยมากแบบหลาย EP มากๆเลยก็คือคนใหม่ที่จะเข้ามาเขาเป็นคนแบบไหนนะคะ ก็โอเค คนใหม่ที่จะเข้ามาเขาเป็นคนแบบไหนนะ ก็ก่อนที่เราจะไปเลือก deck กันอะซีอยากจะบอกว่าตอนนี้ซีมี กิจกรรมพิเศษนะคะ ที่ครบรอบ ไม่ใช่ครบรอบสิครบ 2,000 Subscribe นะคะ คือแพ็กเกจคู่แท้นะคะ จาก 359 บาท เหลือ 299 บาทนะคะ ถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ 63 นะคะ เท่านั้นนะคะ 299 คุ้มมาก ได้คลิปเป็นวิดีโอความยาวเกิน 10 นาทีนะจ๊ะ ก็ใครสนใจก็ทักไลน์หาซีได้เลยนะ เดี๋ยวซีจะทิ้งให้ที่ description box นะคะ ก็โอเค deck ที่ให้เลือกมีทั้งหมด 3 deck นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแกะกันนะคะ ก็ deck แรกคือ deck นี้เลยนะคะ The Crystal Tarot นะคะ deck นี้เลยนะ ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ deck ที่ 2 คือ Romantic Tarot นะคะ แล้วก็ deck ที่ 3 คือ Fairy Tarot Card นะคะมีทั้งหมด 3 deck ให้เลือกกันนะคะ ก็เลือกที่ดึงดูดใจเรานะคะ การดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ อาจจะตรงสำหรับบางคนและอาจจะไม่ตรงสำหรับบางคนก็ได้นะคะ ก็ โอเค งั้นเดี๋ยวซีให้เวลาเลือก 5 วินาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่แต่ละกองกันเนาะ โอเคค่ะ ครบ 5 วินาทีแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตามกรองกันเลยนะ ก็กองที่ 1 เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่ 1 กองที่ 1 นะคะ เป็น deck นี้เลยนะ The Crystal Tarot นะคะ เป็นสำรับนี้เลยนะจ๊ะ ก็โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวซีขอแกะก่อนนิดนึง แกะก่อนนะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ อันนี้พี่ซีเพิ่งได้มาใหม่เลยนะ เห่อะมาก ไพ่สวยด้วยนะ เดี๋ยวนะ ติดอยู่เพียบเลยแป๊บนึง โอเค เนี่ยมันดีมากเลยนะ แล้วให้มีแบบ guidebook ด้วยนะ เป็นภาพสีกระดาษมันๆอะไรอย่างงี้ด้วย ดีมาก เดี๋ยวขอเก็บนิดนึง เอ้ย เก็บยังไงเนี่ย <laughs> เก็บยากด้วยนะ บางทีก็เก็บยาก โอเคค่ะ เก็บก่อนนะ เดี๋ยวไปวางไว้ตรงด้านหน้านู้นเลย ไปวางไว้ตรงนั้นแล้วนะคะ ไปวางไว้ตรงนู้นเนาะ แต่ก็ยังเห็นอยู่ใช่ปะ โอเค อันนี้ซีก็ยังวางได้อยู่เนาะ ดันอีกนิดนึงโอเคค่ะ เป็นไพ่ deck นี้เลยนะคะดูไพ่หลังไพ่สวยมากเป็นเกี่ยวกับแบบพวกหินอะไรเงี้ยเนาะเป็นหิน เป็นอะไรพวกนี้เป็นหินนะคะก็โอเคแสงน้อยนิดนึงนะคะเพราะว่า แสงมันเข้าน้อยแล้วทีนี้ไฟมันแบบไม่ค่อยเข้าผ่านกระจกอะค่ะ โอเคเดี๋ยวสับไพ่กันเลยไพ่นี้ก็ใหญ่อยู่นะ นี่สิเพิ่งได้ใหม่สวยมากนะคะก็วันนี้เรามาใน topic ที่ว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเขาเป็นคนแบบไหนนะคะก็ซีจะพยายามทำให้คลิปไม่นานจนเกินไปนะคะบางคนอาจจะแบบไม่อยากดูคลิปนานๆดูยาวใช่ปะ โอเคสับไพ่กันก่อนนะคะ เดี๋ยวดูซิคนใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณเขาเป็นคนแบบไหนคนยังไงนะคะเรามาในหัวข้อ topic นี้ใช่ปะล่ะ โอเคไพ่ที่คุณได้อ่ะคือไพ่5ดาบแล้วก็ Nine of Swords แล้วก็ Six of Swords นะซีรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่ค่อนข้างที่จะเลวร้ายมาคนคนนี้เขาแบบเคยเจ็บกับความรักมาค่ะเขาเคยเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าหรืออาจจะแบบเขาไม่เคยคบนะแต่เขาอาจจะโดนหักอกโดนเทโดนแบบเขากลายเป็นสายนกมาอะไรเงี้ยเขาเคยเจอแบบนี้มานะคะแล้วก็คนคนนี้ลักษณะนะภายนอกอาจจะเป็นคนที่รูปร่างสูงโปร่งค่ะรูปร่างสูงโปร่งแล้วก็เป็นคนที่แบบ กระฉับกระเฉงอ่ะเป็นคนที่แบบเร็วๆลุยๆอะค่ะเป็นคนที่แบบกระฉับกระเฉงลุยๆอะ ลุยๆแบบว่าเขาถ้าเขาคิดจะทำอะไรเขาก็จะพุ่งชนเขาก็จะทำเลยเขาจะแบบไม่เชื่องช้าเขาจะแบบไปเลยแบบสมมติว่าวันนี้จะไปอ่ะอเมริกานะไปเลยจ้ะจองตั๋วไปเลยเขาจะไม่รอเขาไม่ชอบคนแบบเขาไม่ใช่คนที่แบบชอบมารออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วคนคนนี้ซีรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีเพื่อนเยอะคนคนนี้เขามีเพื่อนเยอะนะคะ มีเพื่อนเยอะและเขาเคยเจ็บกับการรักเพื่อนมาเหมือนกันน่าจะเจ็บจากการแบบรักเพื่อนตัวเองอะไรเงี้ยเนาะแต่ตอนนี้ถามว่าเขา move on ได้หรือยังซีรู้สึกว่าตอนนี้เขากำลัง move on ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะนิสัยเขาหน่อยสิ เมื่อกี้ซีก็บอกนิสัยไปแล้วนะเดี๋ยวบอกเพิ่มเติมแล้วกัน เดี๋ยวบอกเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ บอกเพิ่มเติมแล้วกัน หนึ่งไม้ แล้วก็ Empress แล้วก็ได้ Page of Pentacles โอเคแล้วก็ได้แบบ The Wheel of Fortune นะคะ โอเคไพ่ใบแรกที่คุณได้คือ Ace of Wands และใบที่2คือ The Empress นะคะแล้วก็ใบที่3คือ Page of Pentacles แล้วก็ได้เป็น The Wheel of Fortune นะคะจากไพ่ที่ขึ้นมานะซีรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่หัวการค้าตั้งแต่เด็กเขาเป็นคนที่ชอบทำงานเขาเป็นคนที่แบบสมมติกำลังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมเขาก็แบบ อยากจะเรียนหนังสือแล้วอยากจะจบแล้วอยากจะจบจากการเรียนแล้วฉันอยากจะทำงานแล้วฉันอยากแบบในหัวของเขาอะคิดเลยว่าแบบจะทำงานยังไงให้มีเงินทำงานยังไงให้แบบทำงานแบบไหนให้มีตังอะไรเงี้ยเขาจะคิดอย่างนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจบุญรักสัตว์นะคะใจบุญชอบไม่แบบเป็นคนเมตตาค่ะนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้เกียรติผู้หญิงเลยนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอะคุณอาจจะฐานะดีกว่าคนที่คุณแบบที่จะเข้ามานะ คนคนนี้เขาหัวกระทะแต่เด็กนะคะเขาเป็นคนที่แบบโชคชะตาส่งมาให้กับคุณเขาเป็นโชคชะตาเป็นโชคชะตาของคุณคุณจะรู้สึกว่ากับคนนี้ทำไมรู้สึกมีแรงดึงดูดจังอะไรเงี้ยคนนี้ทำไมฉันรู้สึกแบบฉันรู้สึกว่าฉันรู้สึกดีๆกับเขาจังเนี่ยคุณจะรู้สึกอย่างนี้นะคะ แต่ดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยสิ ความสัมพันธ์มันจะโอเคไหมคะ อุ๊ยลอยแล้วอยู่ สี่ดาบ ซีรู้สึกว่าไม่คุณก็เขาอาจจะมีแบบตอนที่คุยกันตอนที่แบบนี้กำลังแบบสานสัมพันธ์กันอะน่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่คิดมากคอยคิดมากตลอดอะนะแล้วก็ Page of Wands แล้วก็เป็น Three of Wands แล้วก็เป็น Queen of Pentacles ซีรู้สึกว่าคนที่แบบ ความแนวโน้มความสัมพันธ์อะ คุณกับเขาต่างคนต่างทำงานเก่งต่างแบบ มีเวลาอาจจะมีเวลาไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้คุณสองคนแบบ แยกออกจากกันได้เลยแต่ว่าอาจจะมีแค่แม่คุณก็เขาอะคิดมากกับความสัมพันธ์ที่ว่าแบบไม่มีเวลาให้จนเกินไปหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะคิดแบบแนวๆนั้นนะคะแต่ถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหมอะ ผ่านไปได้ไหมทำไมแสงมืดนี้เนี่ย ผ่านไปได้ไหม ซีรู้สึกว่าต้องมีความอดทนต้องแบบคิดให้รอบคอบ พยายามแบบเข้าใจอีกฝ่ายหน่อยนะคะมันก็จะผ่านไปได้นะ ประมาณนี้นะคะก็นี่นะก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะเป็น deck The Crystal Tarot นะคะประมาณนี้เลยนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับซีด้วยนะคะก็ ซีพยายามจะมาอัพคลิปบ่อยๆนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่2นะคะเป็น deck Romantic Tarot นะคะ deck นี้เลย Romantic Tarot สำหรับนี้นะก็ เป็นสำหรับแบบเกี่ยวกับความรักโดยเฉพาะเลยนะแบบว่าแต่ว่าเรื่องอื่นก็แม่นเหมือนกันนะแต่ความรักนี่ก็จะแบบเด่นหน่อยนะคะ สวยมากนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะซีขอเอาที่เป็นแผ่นเป็น guidebook อะไรพวกเนี้ยเก็บก่อนนะจ๊ะ ซีพยายามทำคลิปให้แบบไม่นานจนเกินไปนะคะขออย่าวางตรงนี้แล้วกัน อาจจะบังแสงเอาอย่างนี้กันนะ ประมาณนี้ได้ไหมเห็นหรือเปล่าเห็นใช่ไหมคะ โอเคค่ะกล้องมืดนิดนึงนะ มือดงมือดำงี้ก็อย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่าแสงน้อยมากนะ เปิดไฟทั้งห้องแล้วก็ยังมืดอยู่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เป็นไพ่ที่สวยมากสำหรับหนึ่งเลยนะ สวยมากๆนะจ๊ะ เป็นลายดอกกุหลาบแบบนี้เลย เป็นลายดอกกุหลาบแบบนี้ สวยงามนะคะ ดอกแดงแล้วก็แบบอันนี้สีเหลือง สวยมาก สวยมากแม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาสับไพ่กัน เรามาใน topic ที่ว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเขาเป็นคนแบบไหนใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนคนนี้เขามีลักษณะแบบไหน ลักษณะนิสัยหรืออะไรต่างๆนานานะคะ ก็ซีพยายามจะทำคลิปให้แบบไม่นานจนเกินไปนะ เพราะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมพูดนานจังอะไรเงี้ย เอาแบบกระชับรวดเร็วดีกว่าเนาะ แล้วพ่อซีก็บอกด้วยว่าแบบคลิปมันนานไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย คลิปสั้นๆสัก20นาทีกว่าๆก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เชื่อฟังพ่อค่ะ โอเค ได้เป็น Knight of Pentacles นะคะ ได้เป็น Knight of Pentacles นะ Knight of Pentacles 7 ดาบ Seven of Pentacles เอ้ย Seven of Swords นะคะ แล้วก็ได้เป็น โอเค จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ซีรู้สึกว่าคนที่คุณแบบจะได้เจอคนที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ค่ะ ซีรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่คนรู้จักเยอะ เป็นคนที่แบบมีคนรู้จักอะค่ะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะนะ อาจจะเป็นคนที่แบบฮอตแบบ popular อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบหาเงิน เป็นคนที่แบบ งานคือเงิน เงินคืองานเงี้ย ชอบทำงาน ชอบหาเงิน เพราะว่าเขาคิดว่าถ้ามีเงินก็จะสบาย ถ้ามีเงินก็จะสบายอะอะไรเงี้ย เขาจะคิดอย่างนั้นนะคะ แต่ลึกๆแล้วคนคนนี้เขาเป็นคนขี้เหงาค่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนขี้เหงา แล้วคนคนนี้เขามีคนที่เป็นคนที่แบบบางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว บางทีเขาก็แบบเห็นไหมเหมือนไพ่ใบเนี้ย เขานั่งกินข้าวคนเดียวเห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวจัง เขาอยากจะมีคนมานั่งกินด้วยอะไรเงี้ย เขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างขี้เหงา เห็นไหม ขี้เหงาและโดดเดี่ยว เขาอยากจะมีคนมานั่งข้างๆเขา เขาอาจจะฮอต popular จนคนแบบไม่กล้าเข้าถึง ไม่กล้าเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมนะคะ ขอลักษณะแบบเขาเป็นคนแบบไหนเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้เนาะ คนแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ ลอยออกมา 9ถ้วย คนคนนี้น่าจะอายุเยอะกว่าคุณนะคะ คนคนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะอายุเยอะกว่าคุณนะ Justice คนคนนี้เขาเป็นคนที่ยุติธรรมอยู่นะ ถ้าเขาจะทำอะไรเขาเป็นคนที่แบบเห็นความจริงเป็นหลักอ่ะ เขาจะไม่ค่อยแบบ เรื่องเขาไม่ชอบโกหกอ่ะ เขาไม่ชอบการโกหก เขาจะพูดแบบ ตรงๆไปเลยอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยโกหกนะ แล้วคนคนนี้เขาไม่ค่อยจะปิดเงียบเท่าไหร่ ถ้าเขามีความสัมพันธ์กับใคร เขาก็จะแบบเปิดให้คนรู้ เขาไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่แบบปิดเงียบ สถานการณ์ที่แบบมีแค่เราสองคนที่รู้อะไรเงี้ย เขาจะไม่ใช่คนแบบนั้น ไม่ชอบคนแบบนั้นนะคะ ไม่ชอบแบบความสัมพันธ์แบบนั้นเนาะ เดี๋ยวซันเห็นไหม คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ ร่าเริงอ่ะจิตใจเบิกบานร่าเริงนะคะยิ้มตลอดเลยเป็นคนที่แบบชอบยิ้มนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ร่าเริงแจ่มใสชอบยิ้มนะ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ เวลาคิดจะทำอะไรเขาก็จะทำเลยเขาแบบคิดเร็วทำเร็วนะคะเขาคิดว่าเชื่องช้ามันไม่ดีอะเร็วๆดีกว่าเร็วๆมันจะแบบ ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำเร็วๆมันแบบมีชัยไปกว่าครึ่งอะเขาจะแบบไม่ค่อยเฉื่องไม่ค่อยตุ้มเตี้ยมอะไรเงี้ยเขาจะไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ คนคนนี้อายุเยอะคุณอะ ขี้น้อยใจด้วยนะบางที เดี๋ยวดูซิขอดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนในอนาคตหน่อยดีว่าความสัมพันธ์แบบไปในทิศทางแบบไหน10ถ้วยลงเอยกันแน่นอนจ้ะ10ถ้วยนะแล้วก็ได้เป็น อันนี้นะ ได้1เหรียญด้วย แล้วก็ได้เป็น Nine of Pentacles คนคนนี้ซีรู้สึกว่าคนคนนี้เขาแบบหาเงินเก่งเขาจะดูแลเราได้ดีเขาจะลงเอยเราเขาคิดที่ทั้งเราและเขาอะคิดจะสานสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานเลยนะซีว่าคุณสองคนอะจะคิดถึงขั้นแบบแต่งงานกันเลยอะ คิดถึงขั้นแบบแต่งงานแบบมีลูกมีเต้ากันเลยนะคะซีรู้สึกว่าคนคนนี้เขาแบบคิดการไกลแล้วคนคนนี้เขาหาเงินเก่งพอเขาหาเงินเก่งปุ๊บเขาก็จะไม่ทำให้เราลำบากนะคะก็โหความสัมพันธ์ดีมากแม่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่2 deck Romantic Tarot นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับซีด้วยนะคะดูดวงส่วนตัวทักไลน์หาซีได้ตลอดเลยนะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck ที่3นะคะเป็น deck Fairy Tarot Card นะคะก็เป็น deck นี้เลยที่คุ้นตากันดีเพราะว่าซีมีมานานแล้วนะคะมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้ไพ่นี้ไพ่ใหญ่มากและก็หนา โอ้นี่ซีใส่กลับด้านแล้วเนี่ย นะคะ แกะออกมา อันนี้ ใหญ่มากแล้วเขาก็จะมีแบบ guidebook ให้เป็นเล่มเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นภาษาอังกฤษอันนั้นที่เป็นคริสตัลก็เป็นแบบภาษาอังกฤษเหมือนกันนะก็เดี๋ยวซีวางไว้ตรงนี้นะคะเห็นอยู่ใช่ไหม เห็นอยู่เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวซีมาสับไพ่กันก่อนนะคะวันนี้เรามา topic ที่ว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเขาเป็นคนแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะนิสัยใจคอลักษณะภายนอกเขาแบบรวมๆกันว่าเขาแบบไหนซีจะพยายามไม่ทำคลิปให้มันแบบนานจนเกินไปนะคะเพราะบางทีคนเราอาจจะแบบเบื่อได้นะเพราะมันยาวเกินไปไม่จบสักทีอะไรเงี้ยเอาแบบกระชับแบบสั้นๆได้ใจความดีกว่าเนาะ เอาเนื้อเนาะไม่เอาน้ำนะคะ โอเคค่ะ ใบแรกคือ Hermit คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะอายุเยอะกว่าคุณนะคะอายุเยอะกว่าเราแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนที่นิ่งเฉยเป็นคนที่แบบเงียบๆนะคะเป็นคนนิ่งเฉยเงียบๆนะมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติได้นะคะคนใหม่ที่จะเข้ามามีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติได้ที่อายุเยอะกว่าเรานะคะ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงมากกว่าเราเยอะมากนะคะเป็นคนมีแบบมีความเป็นผู้ใหญ่อะPrincess of Summer นะคะ ได้เป็น Life Experience นะคะแล้วก็ได้เป็น Ace of Winter นะคะ โอเค ซีรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาเรียกว่าอะไร เขาเคยมีอดีตกับความรักมา คนคนนี้เขาแบบเคยเจ็บกับความรัก เขาอาจจะเคยโดนหลอกมา เคยโดนหลอก โดนแบบอาจจะแบบฉกเอาเงินหรือเปล่า โดนหลอกเอาเงิน โดนหลอกแบบใช้แบบหวังผลประโยชน์เงี้ย เขาค่อนข้างที่จะแบบจะจำฝังใจ เขาจะแค้นมากเลยคนแบบนั้นอ่ะ เขาจะไม่ค่อยชอบคนแบบนั้นนะคะ นั่นแหละ คนคนนี้อ่ะ เขาเลยแบบ ออกมาจากความสัมพันธ์นั้น เขาเลยแบบถอยออกมาดีกว่า ถอยออกมา และ พยายามไม่คิดมาก พยายามแบบฮิวตัวเองให้แบบตัวเองแบบมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่อยากเจ็บปวดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่อยากจะเจ็บปวดแล้วอ่ะเธอช่วยแบบปลอบโยนเขาทีนะ <gasps> นะคะ อันนี้สับยากนิดนึงเพราะใหญ่นะจ๊ะ เพราะใหญ่นะ Ace of Autumn เป็นคนที่แบบคิดแบบจะหาเงินต่อเวลาเลย เป็นคนที่แบบคิดอยากจะหาเงินต่อเวลาเลยนะคะ เขามีสิ่งที่เขาอยากจะทำ เขาเป็นคนที่แบบชอบสนทนา ชอบเป็นคนชอบเจรจานะคะ อาจจะเป็นเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับการพูดการจาการอะไรเงี้ยที่แบบ แบบ ใช้ปากในการพูด ใช้ภาษาในการพูดอะไรเงี้ย Prince of Summer นะคะ เขาแบบเขาซีรู้สึกว่าคนคนนี้อ่ะเขาเป็นคนที่แบบ ถามว่าโรแมนติกไหมซีรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็โรแมนติก บางครั้งเขาก็ไม่โรแมนติกนะคะ แล้วก็ Fire of Winter นะคะ นั่นแหละเขาเจ็บกับความรักมา เขาเจ็บกับความสัมพันธ์แบบนั้น การที่เขาจะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆอ่ะซีรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะใช้เวลา ถ้าเขาเจอคุณ เขาอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการที่แบบจะทุ่มใจให้กับคุณนะคะ เพราะเขากลัวว่าถ้าเขาทุ่มใจให้กับคุณจนหมดอ่ะ เขาจะเจ็บเหมือนครั้งเก่าๆ ครั้งเดิมของเขาอะไรเงี้ย จะเป็นแบบนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตกันดีกว่า ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหน ซีสั่งแบบขนอันเนี้ยขนมิงอะเพิ่มมาแล้วนะ อันสีม่วงมันทำให้ดำใช่ไหมแล้วแบบมันดูดแสงออกไปอะซีสั่งเป็นสีแดงวายแดงเลือดหมูมาไม่รู้จะเป็นแบบไหนอะแต่ไม่ได้สั่งผืนใหญ่เท่านี้นะ เอาให้แบบไว้สับถ่ายคลิปก็พอ อันนี้ซีลงทุนกับการถ่ายคลิปทำคลิปเยอะมากเลยนะ <laughs> ก็เพราะฉะนั้นก็อยู่กับซีนานๆนะจ๊ะ โอเคได้ Seven of Autumn นะคะ ความสัมพันธ์นี้ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน ต้องเริ่มจากการไม่ใช่แบบ คือแค่อายุต่างกันไม่ได้แปลว่าจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ซีรู้สึกว่าคุณสองคนต้องคุยจากการแบบ ค่อยๆเริ่มความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อน แบบเป็นคนคู่คิดเพื่อนคู่คิดกันก่อน แล้วค่อยมาแบบสานสัมพันธ์แบบว่าตกหลุมรักกันอะซีรู้สึกว่ามันค่อยๆแบบช้าๆแต่ได้พาเล่มงามนะคะ Ace of Winter ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะ เพราะคนคนนั้นเขาแบบเจ็บกับความรักมา หรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เจ็บกับความรักมา อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่เขาคนนี้เป็นคนดีแน่นอน คนคนนี้เขาไว้ใจได้นะคะ แต่คนคนนี้เขาจะใช้เวลาหน่อยอะถามว่าจะลงเอยกับคนคนนี้ไหมไพ่ Unity ขึ้นมา คุณสองคนได้ลงเอยกันแน่นอน ไพ่ใบนี้คือ The Hierophant นะคะ คือได้ลงเอยกันแน่นอน แต่ว่าอาจต้องใช้เวลานะคะ คนคนนี้เขายุ่งกับคุณนั่นแหละ และเขามีแบบ กว่าเขาจะแบบลงเอยกับคุณอ่ะ เขาแบบต้องแบบดูแล้วดูอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ก็อาจจะเป็นคุณอ่ะที่ดูแล้วดูอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่เลือกไพ่ deck Fairy Tarot นะคะ deck ที่ 3 นะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับซีด้วยนะคะ ก็ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาหาซีได้เลยนะจ๊ะ ก็ซีจะตอบไลน์เร็วกว่าช่องทางอื่นๆนะคะ แล้วก็โอเค ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ